สวัสดีครับ วันนี้มาดูผักกูดหน่อย ผักกูดที่ผมปลูกไว้กินเองเนี่ยเนาะ มันปลอดสารพิษ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่อะไร <laughs> ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาก็ไม่ได้ฉีดหรอก ก็จะมีอยู่แค่รดน้ำ เดือนนี้ก็ยังพองามอยู่เนาะ เดือนนี้เดือนธันวา จะเริ่มปีใหม่แล้ว วันวันไหนเหรอก็วันนี้ก็เมื่อวานนี้วันคริสต์มาสเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย จำไม่ได้แล้วลืม ปลูกเอาไว้ ง่ายๆ ครั้งแรกก็ไปถอนตามที่มันขึ้นอยู่ตามชายน้ำเนาะ ก็มาปลูก ไม่กี่ต้นหรอกต้นเล็กๆ ก็มาปลูก ตอนนั้นถอนมาก็ยัง ยังยังไม่รู้อ่ะ แบบรู้แต่ว่าผักกูดมันขึ้นอยู่ตามน้ำ อย่างนี้เนาะ อย่างนี้เขาเรียกผักกูด มันจะแตก แตกกิ่ง เป็นแจกแขกออกแขกแล้วว่าผักกูด ผักกูดแท้ ไม่รู้หรอกแท้ แท้หรือเทียมไม่รู้ แต่ว่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแท้ เนี่ยแตกเป็นแขกแขกออกเป็นกิ่งกิ่งแขกแขกเนี่ย ผักกูด บางทีมันก็ปนกันมา ที่คล้ายๆผักกูดเนาะ เขาบอกไม่ใช่ผักกูด มันไม่แตกกิ่งมีเนาะ แต่ แต่นี่มันก็ มันก็มีอย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แตกแขนงแตกกิ่งออกมา บางต้นที่มันไม่แตกอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ ก็ว่ามันไม่ใช่ แต่มันคล้ายๆกัน แต่ก็กินได้เนาะ กินได้หมดอ่ะ ผมก็กินหมดเหมือนกัน ปลูกมาใกล้ๆบ้านเนาะ ก็ไม่มีผักอะไรก็เก็บกิน ปลอดสารพิษ ไม่มีพิษ เพราะไม่ได้ฉีดยา แค่รดน้ำอย่างเดียวก็ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ดีกว่าต้นไม้ <laughs> ดีกว่าต้นไม้หน่อย ต้นไม้ เศรษฐีวินสัน ปลูกแล้วก็กินไม่ได้ เนี่ยว่านอะไรไม่รู้ เนี่ย นี่ดีกว่า อร่อยฝ่าด้วย ปลูกทิ้งๆไว้ ได้กินหมดอ่ะ มันอ่อนออกมาแล้ว จะเก็บตอนไหนจะกินตอนไหน ก็สะดวกสบาย นี่ก็หลายตารางเมตรแล้วเหมือนกัน ความกว้างก็เข้าไป รวมสามเมตรนะมั้งความยาวก็คงประมาณสัก กี่เมตรแล้วล่ะห้าเมตรหกเมตรเข้าไปแล้วแหละปลูกไว้แค่สิบกว่าต้น เล็กๆนิดเดียวนี้มันโอ้มันลามไปหมดเนาะ เหมือนกับเรากินไม่ทัน มันก็ไปเรื่อยอะโตไปเรื่อย ง่ายๆของกินอันไหนที่ปลูกแล้ว ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องรักษามาก ก็ได้กินอยู่ ปลอดสารพิษด้วย ก็ต้องอยู่ผักกูดก็ต้องอยู่ใน ต้องมีต้นไม้บางนิดหน่อยเนาะจะโตดีถ้าไม่มีต้นไม้เลย เพราะว่ามันมันไม่ชอบอยู่ มันก็อาจจะไม่เจริญเติบโตดี ไอ้ก็มีต้นไม้บางๆบ้างอะไรบ้าง ก็จะดีกว่า ก็แค่เอามาให้ดูกันเพลินๆเท่านั้นแหละ เพราะว่าผมทำอะไรบ้างเนาะปลูกอะไรกินเองบ้าง เรากินอย่างไหนชอบอย่างไหนก็ปลูกอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องหา ตามตลาดของแพงๆมากินหรอก ของง่ายๆผักง่ายๆนี่แหละ